เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่แบบไม่เคยแตะเงินแสนก็ไม่เคยดูเงินแสนก็ก็ดีใจก็รู้สึกว่าตัวเองก็มาถูกทางแล้วจากผลลัพธ์ที่เราได้มากับระยะเวลาที่เราได้มา ก็รู้สึกว่าคือมันใช่แล้วแหละคือคือเราเรารู้สึกว่าเรามั่นใจกับที่นี่ เพราะเราก็อยู่ตั้งแต่วันแรกกับ The Gem จนถึงณตอนนี้คือเรารู้สึกว่าเรามั่นใจเราคือเราเรารู้สึกว่าเราเป็นคนหนึ่งที่ตัดสินใจถูกแล้วในเรื่องของหลาย ๆ อย่าง อะไรหลาย ๆ อย่างก็ชัดเจน ไม่ว่าจะก็คือผ่านกี่ปีเดอะเจมก็ยิ่งใหญ่ขึ้นมายิ่งยิ่งใหญ่คือมีแต่ความเติบโตก็คือเราก็ไม่เคยอยู่ในบรรยากาศของคอร์สนะแต่รู้สึกว่าที่เนี่ยก็คือวันแรกที่ที่ได้ตัดสินใจไปเข้าคอร์สสัมมนาของเดอะเจมใช่ไหมคะครั้งแรกก็ตอนนั้นก็น้ำตาไหลแล้วนะคะ ก็คือแบบตื่นเต้นก็รู้สึกว่าตัวเองอะตัดสินใจถูกแล้วเพราะหลาย ๆ คนเหมือนกับว่าตอนนั้นอะเราเข้าไปเรียนปุ๊บเรารู้สึกว่าคนธรรมดาคนหนึ่งที่เขาสามารถประสบความสำเร็จแล้วเปลี่ยนแปลงชีวิตจากที่เนี่ยหลายคนก็มาจากคนธรรมดาคนหนึ่งแล้วเหมือนตอนที่ว่าเด็กที่เข้าไปในคอร์สนั้นอะเรารู้สึกว่าเขาจะสอนเราทุกอย่างเลย คือสอนแม้กระทั่งแบบคือบางครั้งก็คือเราไม่รู้แบบคือเราคนใหม่เราไม่รู้ต้องทำอะไรบ้างแต่เขาจะสอนเราทุกสิ่งทุกอย่าง คือบอกได้คำเดียวว่า สอนตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อสิบก็ว่าได้ ก็คือจากคนคนหนึ่งที่แบบตอนนั้นเด็กจีก็แบบเป็นคนหนึ่งที่แบบไม่กล้าเหมือนกัน ไม่กล้าที่จะออกไปบอกผู้คนไม่กล้าที่จะไปสปอนเซอร์ใคร เพราะเรามีความกลัวอยู่ในตัว แต่เด็กจีรู้สึกว่าถ้าย้อนไปดูตัวเองตอนนั้นอ่ะก็คือจากที่ว่าเราพาตัวเองไปเรียนรู้ไปเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา ก็คือสัมมนาก็จะมีประมาณสองสองเดือนครั้งสองเดือนครั้งมันทำให้เรารู้สึกว่าเออวันนี้ก็คือถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีความรู้เมื่อไหร่ที่เรามีทักษะก็คือทักษะมันจะมาจากไหนก็มาจากคอร์สที่เดอะเจมจัดนี่แหละก็คือเหมือนกับว่าพอเราไปแล้วมันจะเกิดแรงบันดาลใจมันจะทำให้เรามั่นใจในตัวเองขึ้น แล้วมันจะทำให้เรากล้าที่จะบอกอีกหลาย ๆ คนที่เขาต้องการโอกาสดีๆจากเรานั้นก็เลยตอนนั้นคือพอเข้าแคมป์เข้าอะไรปุ๊บก็รู้สึกไม่ได้กลัวเลยอะก็คือความมั่นใจมันจะมาทันที แรงบันดาลใจก็มาทันทีเป้าหมายคือคือขอให้คนที่ตามมากับเราได้เหมือนเราเปลี่ยนแปลงชีวิตได้เหมือนกับเราเหมือนกันค่ะคือต้องการที่จะพาทุกคนประสบความสำเร็จแล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิตเหมือนกับเด็กจีเหมือนกันเหมือนกันค่ะ ชื่อโค้ชเดซีนะคะ ชื่อจริงก็นุรฮายาตีอเวกะจิค่ะ เป็นโค้ชประจำจังหวัดนราธิวาสค่ะที่ไม่เลือกทำงานประจำก็ตอนนั้นถามว่าอยากทำงานประจำไหมก็ตอนนั้นตอนตอนที่ว่าเราจบมาปุ๊บเราก็อยากทำงานประจำนะ แต่ก็คือวันนั้นความโชคดีของตัวเองก็คือเหมือนกับว่าได้เจอธุรกิจนี้ก็คือจากเพื่อนคนหนึ่งมาเสนอโอกาส แต่แรกๆก็ถามว่าเออเคยทำไหมธุรกิจแบบนี้ก็คือไม่เคยทำค่ะ ถ้าถามว่าชอบอะไรที่นี่นะคะ ก็ตอนนั้นก็คือเหมือนเหมือนเหมือนเดตีเองก็คือเราเปิดใจกับที่เนี่ยก็คือเราก่อนหน้าเนี่ยก็ก็มีแบบเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพเหมือนกัน แล้วก็พอมาฟังแรกๆนะพอมาฟังแรกๆก็เปิดใจกับนวัตกรรมก่อน ก็คือตัวเองนั้นเป็นภูมิแพ้กินอาหารทะเลไม่ได้ค่ะ ก็คือสิบปีก็คือต้องกินยาตลอดเลย พอมาฟังแรกๆก็ตอนนั้นเรายังไม่ได้ฟัง เรายังไม่ได้ฟังในเรื่องของแผน แต่เราฟังในเรื่องของนวัตกรรม เรารู้สึกว่านวัตกรรมอ่ะก็คือมันน่าทานมากๆเลยอยากลองกินเพราะตัวเองก็แบบกินอาหารทะเลไม่ได้เลยตอนนั้นอ่ะสิบปีใช่ แล้วก็ก็คือเหมือนกับว่าตรงเนี้ยก็คือจากที่ว่าเราฟังแล้วอ่ะพอเรารู้สึกว่าเออวันเนี้ยก็คือถ้าถ้าให้เราแบบถ้าให้เราแบบมานั่งซื้อตอนนั้นเราก็เป็นนักศึกษาเราก็ไม่มีต้นทุน เราไม่มีต้นทุนพอที่จะแบบไม่ไม่ได้มีตังค์ไงเพราะตอนนั้นยังไม่ได้ทำงาน แล้วก็พอเปิดใจอยากจะกินพอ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 รู้สึกว่าอยากจะกินตอนนั้นก็คือตัวเองก็ไม่มีต้นทุนอะไรเลย แต่พอเรารู้สึกว่าเราก็อยากจะกินแต่ไปไปมามาพอที่นี่เขาบอกว่าที่เนี่ยสามารถต่อยอดทำเป็นธุรกิจได้ก็เลยแบบจากจากจากที่ว่าเปิดใจกับนวัตกรรมนะ แต่ก็เลยพอหันมาดูแผนการจ่ายของเจมรู้สึกว่าชอบที่นี่มากๆ ในเรื่องของแผนการจะรู้สึกว่าเออถ้าเราทำอ่ะได้เร็วอ่าก็คือแบบคือบางทีก็รู้สึกว่าเออถ้าเราทำเราก็สามารถประสบความสำเร็จกับที่นี่ได้ค่ะ
พอเริ่มทำงานด้วยความที่น้องเป็นเด็กใหม่แล้วเอาง่ายคือใหม่กับวงการแบบรักแรกพบเลยเจอธุรกิจเดอะเจม น้องต้องไปเรียนรู้อะไรยังไงบ้างที่นี่เขาสอนอะไรยังไงบ้างครับ
คือพอเราตัดสินใจวันแรกแล้วเรารู้สึกว่าเราก็อยากจะประสบความสำเร็จกับที่นี่พอเรากินนวัตกรรมก็ดีแล้วก็เริ่มอยากทำธุรกิจเพราะเราแบบคือคือชอบที่นี่เพราะได้เร็วแล้วก็เหมือนกับว่าเราสามารถออกแบบรายได้ของเราได้ว่าเดือนนี้เราต้องการเท่าไหร่ก็เลยวันนั้นก็เลยตัดสินใจอยากจะประสบความสำเร็จตั้งแต่วันแรกที่ลงสมัครเดอะเจมก็ตอนนั้นคือตัวเองเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าคือพอเพื่อนบอกว่าวันนี้ถ้าอยากประสบความสำเร็จตรงเนี้ยเดอะเจมเขามีระบบเขามีระบบเขามีคอร์สมีแคมป์อะไรแบบนี้ก็เลยแบบก็ไม่ได้ลังเลในการที่ว่าจะพาพาตัวเองไปเรียนรู้ไปดูระบบของเขาก็คือไปตลอดเลยไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นคอร์สสัมมนาของบริษัทก็คือเราจะตัดสินใจโดยที่ว่าไม่มีข้ออ้างเลยในการที่จะพาตัวเองไปเรียนรู้เพราะเราก็รู้ว่าเราก็มาจากที่แบบว่าเราไม่เก่งไม่เป็นตอนนั้นอ่ะพูดก็ไม่เป็นเป็นคนขี้เขินขี้อายไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลยแต่ก็คือจะบอกว่าทำดีรักมากๆกับสิ่งที่ว่าคือเดอะเจมอ่ะเขามีระบบระบบส่งต่อก็เลยแบบวันนั้นตัดสินใจไปเรียนรู้ที่ The Power of Camp ตอนนั้นอ่ะไปเรียนรู้ที่หาดใหญ่ก็เลยรู้สึกว่าเออมันทำให้เรารู้สึกว่าเออนี่แหละที่ฉันตัดสินใจนี่แหละที่จะทำให้ฉันประสบความสำเร็จแล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิตได้จากระบบของเดอะเจมค่ะ ใช่เหมือนงานสัมมนาอะไรแบบนี้ก็คือจะไปตลอดเลยพาตัวเองไปเรียนรู้ แล้วทุกครั้งที่เราไปงานของอาอาของเดอะเจมปุ๊บเรารู้สึกว่าที่เนี่ยบางบางคนที่มาจากคนธรรมดา บางคนมาจากแม่บ้าน บางคนมาจากชาวกรีดยาง บางคนแบบมาจากคนธรรมดาแต่เปลี่ยนแปลงชีวิตเพราะระบบของเดอะเจมก็คือ The Power of Camp นะก็คือสองวันหนึ่งคืนที่เราไปเรียนรู้ที่หาดใหญ่ค่ะ
ก็คือ สิบสี่วัน
ใช่ค่ะ
เท่าไหร่นะครับ
หนึ่งแสนบาท
พอเราได้หนึ่งแสนบาทแรกความแวบแรกความรู้สึกแรกเรารู้สึกยังไงฮะ
ก็ดีใจ ก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่แบบไม่เคยแตะเงินแสนก็ไม่เคยดูเงินแสนก็ก็ดีใจก็รู้สึกว่าตัวเองก็มาถูกทางแล้วจากผลลัพธ์ที่เราได้มากับระยะเวลาที่เราได้มา ก็รู้สึกว่าคือมันใช่แล้วแหละ ไม่ต้องไปที่อื่นแล้วแหละ ตอนนั้นก็ทำที่นี่ก็ทำตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้พอเราได้หนึ่งแสนแล้วก็เริ่มมีเป้าหมายก็คืออยากได้มากกว่านั้นต่อ พอหลังจากนั้นคือรู้สึกว่าตั้งแต่มาอยู่กับเดอะเจมส์อะเดอะเจมจะสอนให้เราเป็นคนหนึ่งที่แบบว่ากล้าที่จะตั้งเป้าหมายอ่ากล้าที่จะ ประกาศเป้าหมายอ่าแล้วก็ทุกครั้งที่เราประกาศเป้าหมาย ทุกครั้งที่เราเราเราลงมือทำเราจะไม่เหนื่อยเลยในการที่แบบว่า แล้วพอเรามาดูผลลัพธ์ที่เราได้มันก็มันโคตรภูมิใจอ่ะที่เราแบบอดทนในการทำอ่ะแลกคือลุยจริง ๆ ก็ดีใจบอกได้คำเดียวว่าตอนนั้นก็พอได้หนึ่งแสนปุ๊บก็ครอบครัวก็เปิดใจก็อ่าตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็โอเคอ่าใช่จากผลลัพธ์ที่เราแบบลงมือทำยอมแบบคือลุยสุดชีวิตก็ว่าได้ตอนนั้นค่ะถ้าในมุมมองของเด็กตีนะคะ ก็ถามว่าเราอยู่ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็คือเข้าปีที่เจ็ดแล้วนะคะ ก็คือถ้าถามว่าอะไรที่เรามีต่างจากคนที่แบบว่าบางคนก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้เป้าหมายใช่ไหมคะ ก็คือยังไม่ได้ยังไม่ได้สำเร็จ ก็คือสิ่งสิ่งหนึ่งเลยที่เด็กตีรู้สึกว่าเด็กตีอยู่ตรงเนี้ยก็คือเราเป็นคนหนึ่งที่มีวินัยในการทำในการลงมือทำค่ะ เป็นคนหนึ่งที่แบบไม่ได้เก่งตั้งแต่วันแรก แต่ก็เป็นคนหนึ่งที่แบบคือพร้อมที่จะปรับปรุงตัวเอง พร้อมที่จะ เปลี่ยนแปลงตัวเอง กล้าที่จะเหมือนบางทีกล้าที่จะขัดใจตัวเองทำอ่าแล้วก็เหมือนกับว่าคือเรามีวินัยในการที่แบบว่าเราลงมือทำทุกวัน เราไม่มีข้อแม้เราไม่เคยมีข้ออ้างในการลงมือทำคือไม่ได้เก่ง แต่เป็นคนหนึ่งที่แบบคือตั้งใจแล้วก็แบบมีวินัยก็คือขยันอ่ะ
อีกสิ่งหนึ่งครับวันนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนเองอย่างที่หลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันมันทำได้จริงเหรอมันทำแล้วมันจะประสบความสำเร็จได้ยาวไหม ในฐานะที่น้องก็อยู่กับธุรกิจเจมมาเข้าสู่ปีที่เจ็ดแล้วเนี่ยอยากจะบอกอะไรกับคนที่ยังมีความคิดที่ว่าหรือคนที่ทำธุรกิจเจมเนี่ยบางทีอาจจะคนบางทีก็ทำไปใจฟอไปใจเหี่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยฮะ จะบอกอะไรเขาครับ
อ่ะ ค่ะก็ก็ถามว่าถามว่าเด็กตีก็มาวันแรกถามว่าเราก็มีก็มีแบบความรู้สึกกลัวเหมือนกันแต่แต่เด็กตีรู้สึกว่าถ้าวันเนี้ยเราเราเข้าใจเราเข้าใจเราศึกษาเราเราเข้าเรียนรู้ไม่เคยขาดแล้วเราจะเข้าใจปุ๊บเราจะประสบความสำเร็จกับที่นี่ได้ทุกคนก็สามารถประสบความสำเร็จกับที่นี่ได้เพราะหลายๆคนไม่ใช่เฉพาะแค่เด็กตีเด็กตีอาจจะเป็นนักศึกษาจบใหม่แต่ก็คือหลายๆคนที่เขาตัดสินใจมาอยู่ที่เนี่ยบางคนเป็นแค่คนธรรมดาเป็นแค่แม่บ้านไม่ได้เรียนจบปริญญาตรีแต่เขามาอยู่กับเดอะเจมแล้วเขาก็มีเป้าหมายแล้วก็พร้อมพร้อมพาตัวเองไปเรียนรู้และเด็กที่มั่นใจว่าเดอะเจมสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตทุกคนได้แน่นอนไม่ว่าจะมาจากอาชีพไหนๆก็สามารถประสบความสำเร็จกับเดอะเจมได้แล้วก็คือเหมือนกับว่าถ้าถามว่าเด็กตีอยู่กับเดอะเจมเรารู้สึกว่าเราชอบที่นี่ก็คือระบบแล้วเด็กตีชอบในเรื่องของระบบที่ว่าวันนี้เรามีท่านประธานแล้วก็รองประธานที่แบบว่าเขามีประสบการณ์ในการทำธุรกิจเครือข่ายมาก่อนแล้วคือเหมือนกับว่าเขาก็จะมาคือจะให้ความสำคัญกับการจัดสัมมนาอ่าอาอาจจะจัดสัมมนาตลอดเวลาเลยก็คือตอนนี้ก็คือมีทุกจังหวัดที่เขาแบบจัดคอร์สจัดสัมมนาอยู่ที่ตัวเราเองที่เราอยากจะเรียนรู้พร้อมที่จะเข้าใจธุรกิจหรือเปล่าพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองหรือเปล่าแล้วก็คือเหมือนกับว่าเออเหมือนอะไรนะก็คือระบบของเขาก็จะ ก็คือชัดเจนก็คือเปลี่ยนจากคนธรรมดาจากคนไม่เก่งไม่เป็นพูดไม่ไม่ค่อยเก่งเลยแต่มาประสบความสำเร็จมาเปลี่ยนจากคนธรรมดาจาก zero to hero ได้อ่ากับระบบ The Gem นี่แหละเดซี่เชื่อว่าทุกคนก็ประสบความสำเร็จได้ถ้ามาอยู่ใน The Gem ตั้งเป้าหมายว่าเดือนนี้ก็คือต้องได้สองแสนแล้วก็เสถียรถึงอ่าเดือนธันวาก็คือเดือนละสองแสนเดือนละสองแสนแล้วก็เดือนละสองแสนค่ะ
ตัวแล้วเป้าหมายของทีมนะฮะ
ใช่ก็ก็เหมือนกับว่าก็คือเราก็จะมีการคุยกันเราก็จะมีการแบบวางแผนกันว่าก็คือจะมานั่งถามแต่ละคนว่าต้องการเท่าไหร่อ่าเดือนนี้ต้องการเท่าไหร่ก็ก็คือคิดว่าถ้าวันนี้ก็คือเราเราถ้าเราทำที่เนี่ยก็คือเราช่วยเขาช่วยเขายังไงก็คือทำให้ใต้องค์กรของเราประสบความสำเร็จได้รายได้หลักแสนก็คือหลายๆรหัสเราก็จะมีรายได้สองแสนอยู่แล้วก็คือเหมือนกับว่าวันนี้เราไม่ได้ดูแค่เป้าหมายของเราคนเดียวแต่เราก็ดูเป้าหมายของทีมงานเหมือนกันว่าวันนี้ถ้าเราต้องการสองแสนอะแล้วเราต้องไปช่วยกี่คนแล้วเราต้องไปช่วยใครบ้างแล้วเราต้องไปโฟกัสใครบ้างแล้วใครบ้างที่จะเอาจริงกับเราใครบ้างที่มีเป้าหมายชัดเจนเหมือนกับเราช่วงแรกที่เราที่เรามาอยู่แล้วก็ณตอนนี้คือเรารู้สึกว่าคือถ้าถามว่าตลาดอะไรแบบนี้ก็คือในเรื่องของการเหมือนกับว่าของเราเด็กเจมบางบางครั้งเราอาจจะไม่ได้แบบไม่ได้เน้นของอ่าอะไรนะก็คือเหมือนกับว่าเราสามารถหา หาแบบตลาดที่บางคนที่ว่าบางคนชอบกินอ่าบางคนบางคนที่มาจากชอบดูแลสุขภาพ อยากจะกินในเรื่องของสุขภาพแบบนี้เด็กที่รู้สึกว่าถ้าเรื่องของสุขภาพแบบเนี้ยยุคของการดูแลสุขภาพ ยุคของการที่แบบว่าคือต่างคนต่างอยากจะสวยแบบเนี้ยก็คือยังไงก็แบบคือเรายังมีลูกค้าอีกหลายคนที่เขาต้องการอยากจะกินอ่าบางคนอาจจะไม่ได้ทำธุรกิจนะ แต่เขาเลือกที่จะซื้อมาดูแลสุขภาพแล้วเด็กที่รู้สึกว่าถ้าตลาดผู้บริโภคแบบเนี้ยมันมีเยอะใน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 ประเทศของเรามันมีเยอะอยู่แล้ว เพราะตอนนี้คือคนแต่ละคนก็ไม่มีใครหรอกอ่าแบบไม่อยากสวย ไม่อยากดูแลสุขภาพ อยากดูแลสุขภาพ เพราะด้วยอาหารการกินอะไรแบบนี้เรารู้สึกว่าเราคือเราไม่ได้กลัวในเรื่องของคือคือไม่ได้จะไปชวนใครเพราะทุกวันเนี่ยเด็กที่รู้สึกว่าเหมือนถ้าถ้าถามว่าเด็กที่อยู่เจ็ดปีอะตอนนี้ก็ยังมีคนทักมาตลอดเลย ก็ยังมีคนสนใจอ่ะก็ยังมีคนแบบทักมาว่าเออธุรกิจอยู่หลายปีก็ยังทำอยู่ใช่ไหมก็หลาย ๆ คนก็ยังทักมาบางคนที่เราเคยสปอนเซอร์มาแล้วอ่ะบางคนเอาจริง ๆ ทุกวันเนี่ยเด็กที่ไปคุยบางคนก็ เคยสมัครมาแล้วเด็กเจมแต่เขาหยุดไป แต่พอผ่านมาสามปี เขาก็มาเจอเรา เขาก็ถามว่าเอาเด็กเจมเหรอก็เคยทำแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่พอเราพอเขาตัดสินใจมาทำใหม่เขาก็บอกว่าเออถ้าถ้าลุยตั้งแต่วันนั้นอ่ะนี่ก็สำเร็จแล้วนะ
ก็ใน
เรื่องของนวัตกรรมก็คือนวัตกรรมของเราก็ถ้าเป็นตัวแรกก็คือบิสเลอร์ก็คืออ่าเหมือนเด็กตีก็เคยเคยเคยก็คือเรากินมาก่อนไงกินกินมากับตัวเอง แล้วเราสามารถบอกได้ว่าจากที่เราเป็นคนหนึ่งที่แบบกินอาหารทะเลไม่ได้เลย แล้วรู้สึกว่าเราเรากินนวัตกรรมบิสเลอร์ของเดอะเจมปุ๊บเรารู้สึกว่าความเปลี่ยนแปลงมันมันมาเร็วมากเพราะจากการที่ว่าบิสเลอร์ก็คือกินใต้ลิ้นอ่ากินใต้ลิ้นมาแล้วมันจะมีระบบไลโปโซมที่เราสามารถก็คือได้รับสารอาหาร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือตอนนี้ก็คือถ้าบิสเลอร์ตอนนี้ก็ยังทำการตลาดได้ปกติไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีกี่ปี ก็ยังมีคนที่อยากจะกินตัวแรกก็คือบิสเลอร์ของเราก็คือนางเอกของเราก็คือบิสเลอร์แล้ว คนส่วนใหญ่ก็อยากจะสวย อยากจะหน้าเด็ก อยากจะแล้วทุกอย่างที่พูดไปมันก็อยู่ในตัวนวัตกรรมของเดอะเจมค่ะ มันอยู่ในตัวบิสเลอร์ที่บอกไปค่ะ ก็คือทำให้หน้าเด็กทำให้ต้านแก่ต้านชราดูอ่อนเยาว์
อ่าก็
ถ้าถามว่าอยากจะฝากนะคะ ก็คือจะบอกว่าเดอะเจมไม่ใช่เป็นธุรกิจที่ขายฝันที่หลาย ๆ คนเข้าใจผิดหลาย ๆ คนอาจจะเข้าใจผิดหลาย ๆ คนอาจจะพูดเดอะเจมเป็นแบบนู้นเป็นแบบนี้เดอะเจมหลอกลวงบ้างคือบางครั้งอ่ะก็คือบางครั้งเราไม่ได้ศึกษาเราไม่ได้รู้จริงอ่าบางครั้งเราถ้าเราจะไปเชื่อใครเด็กตีมองว่าถ้าวันนี้เราจะไปเชื่อใครที่เขามาพูดในทางที่แบบว่าทางที่ไม่เดี่ยว บางครั้งเราก็ต้องดูเหมือนกันบางครั้งเราจะเสพข่าวเราจะดูอะไรแบบเนี้ยเราก็ต้องศึกษาจริงๆจังๆก่อนนั้นก็เหมือนกับว่าที่เด็กเจมอ่ะหลายๆ คนไม่ใช่แค่เด็กตีคนเดียวที่ประสบความสำเร็จได้ คนอื่นหลายๆร้อยคนที่เขาประสบความสำเร็จจากที่นี่ได้ ก็ มาจากระบบเดียวกัน ถ้าเด็กตียังทำได้เป็นนักศึกษาจบใหม่ที่มาจากไม่มีอะไรเลยมาจากคนธรรมดามาจากเด็กบ้านๆจนๆคนหนึ่งที่ไม่มีอะไรเลยแต่มาเปลี่ยนชีวิตกับธุรกิจเดอะเจมอ่ะแล้วเด็กตีเชื่อว่าที่เนี่ยทุกคนไม่ต้องกลัว เพราะที่เนี่ยเขามีระบบเขามีพี่เลี้ยงดูแลเขามีโค้ชที่จะพร้อมที่จะประกบประกบเราอยู่ตลอดเวลาจนกว่าเราจะประสบความสำเร็จ พร้อมที่จะนำพาเราให้เราถึงเป้าหมายที่เราวางไว้ แล้วก็พร้อมที่จะดูแลอ่ะก็คือชอบที่นี่ก็คือเพราะที่เนี่ยเขาไม่ได้ไม่ได้มองแค่ว่าเป็นแค่อ่าทีมงาน แต่เขาจะดูแลเหมือนพี่เหมือนน้องอ่ะอ่าถ้าสมมติว่าเด็กเตี้ยอายุตอนนั้นก็คือเราอายุยังน้อย แต่เขาก็คือโค้ชหลายๆคนที่ช่วยดูแลเราที่ช่วยมาสอนเรามาให้คำปรึกษากับเราอ่ะเขาเขาก็คือคนคนไม่ได้รู้จักกัน แต่เขาพร้อมที่จะช่วยเรา และเราสัมผัสได้เลยว่าเดอะเจมอ่ะก็คือเป็นธุรกิจหนึ่งที่เราอยู่กันเป็นครอบครัว สายสัมพันธ์ที่เราได้จากเดอะเจมมันมันมันยิ่งกว่าธุรกิจมันมันมากกว่ามันมากกว่าเงิน แต่เราจะมีแบบระบบพี่เลี้ยงดูแลคนใหม่ พร้อมที่จะพาเราให้เราประสบความสำเร็จนั่นแหละที่บอกว่าคนใหม่หรือว่าหลาย ๆ คนที่นั่งดูอยู่นั่งนั่งนั่งแบบนั่งมองอยู่ว่าเดอะเจมเป็นแบบไหนทุกคนไม่ต้องกลัว เพราะที่เนี่ยหลาย ๆ คนที่ตัดสินใจมาอยู่ที่เนี่ยประสบความสำเร็จจากคนธรรมดาคนหนึ่งเด็กตีก็มาจากธรรมดาคนหนึ่งหลาย ๆ คนทีมงานเด็กตีก็เป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตจากที่นี่ได้ด้วยระบบของเดอะเจมและเด็กตีเชื่อว่าถ้าหลาย ๆ คนที่ต้องการโอกาสในชีวิต ต้องการโอกาสดีๆ ต้องการอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตต้องการคือมีความฝันมีเป้าหมายในชีวิตอยากได้ แต่มันยังไม่ได้สักทีลองเปิดใจมาอยู่กับที่นี่ที่นี่สามารถทำให้คุณได้อย่างที่คุณต้องการแน่นอน แล้วสามารถทำให้คุณถึงเป้าหมายที่คุณวางไว้ได้แน่นอนค่ะ ประมาณ